บรรยากาศ ถนนคนเดินครับอำเภอเขมราฐครับวันเสาร์ทุกเสาร์ครับเด้อ ทุกเสาร์นะครับ ทุกเสาร์นะครับ ตอนนี้เขากำลังเข้ามาครับ ผู้กลับก็มีผู้เข้าก็หลาย เพราะว่าตอนนี้ก็แค่5:30พี่น้อง ยังบ่ถึง6 โมงเลย กล้วยบ้านเฮา กล้วยสงสัยกล้วยปลอดสาร ข้าวต้มปิ้งข้าวต้มปิ้ง ขนม พื้นบ้านขนมบ้านเฮาขนมไทยไทย กล้วยกล้วย กล้วยน้ำว้าปลอดสารบ้านเฮา เด้อน้องเด้อ สาธุเด้อลูกหลานอยู่ดีมีแฮง เสียงเพลงดังว่อยๆอยู่ไกลๆ ฝั่งพูนครับอยู่ตรงกลาง ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อย
มันไปเรียนรถทั่วร์นะมาโรงเรียนแล้วก็ได้ลูก
ไปเบิ่งขนม แปลกๆพี่น้องไปเบิ่งแปลกๆจักหน่อย ขนมหยังน้อเนี่ยน้อเป็นแปลกๆ เนี่ยนะครับขนมหยังนะ
บ้าบินมะพร้าวอ่อนค่ะ บ้าบินมะพร้าว
อ๋อบ้าบิ่นอ๋อเคยกินอยู่หน้าโลตัสทางเขาโลตัส เออเขาทาดีล่ะ สิลองกินอยู่ <laughs> บ้าบิ่นบ้าบิ่น
บ้าบินมะพร้าวอ่อน
วิธีทำ กล่องกี่บาทเนี่ย
35 บาท
กล่อง35เอากล่องหนึ่งครับเด้อ
3 กล่อง 100จ้ะ
หนึ่งกล่องนะครับ เอาหนึ่งกล่องครับผม วิธีทำบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนครับ เคยกินอยู่หน้าโลตัสอุบลไหม
กล่องหนึ่งนะคะ
จ้ากล่องหนึ่ง หอมหอม นุ่มดีนะ
ค่ะ
ครับผม
35 บาท
นี่ครับ ลองชิมเบิ่งพี่น้องเคยกินอยู่หน้าโลตัสอุบล อร่อยมากๆเลย ครับผม น่ากินน่ากินพิธีทำ พิธีทำ ว่าจะได้ยละชิ้นละชิ้นใส่มะพร้าวอ่อนครับมะพร้าวอ่อนนะครับ มะพร้าวอ่อนมะพร้าวอ่อน จากส้มเด้อเฮียเด้อ
ครับได้เลยครับ
พิธีทำ บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนครับ
มะพร้าว
นุ่ม
มะพร้าวนะครับ
กรอบนอกนุ่มใน เคยกินอยู่ก็เลยจาก <laughs> มาพิธีทำขอบคุณมากครับผม อันนี้ของแซ่บเป็นน้อยมากพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆชิ้นละ10 บาท ชิ้นใหญ่ครับ เป็นวุ้นเส้นข้างใน อร่อยอร่อย นี่ชิ้นละ10 บาท มานะครับ ใช่ ประเทศไทยจบไปแล้ว6 โมงเย็นทุกวันนะครับ
กินหยัง
กำลังเข้าไปด้านใน จะมีการฟ้อนรำ6 โมงตรงทุกมื้อ มีจุดแรกคือตรงสี่แยก สี่แพร่ง จุดที่สองพูนพี่น้องตรงหน้าธนาคาร ไทยสงวนครับธนาคารเขมราฐครับผมเป็น โรงแรมหลาโรงแรมไทยสงวนหรือว่าโรงแรมเขมราฐ โรงแรมโบราณครับ ตรงทางพูนตรงกลางๆอีกจุดหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งครับประมาณทุ่มกว่าๆเนาะครับ สิมีการแสดงอยู่2จุดอันนี้คือจุดแรกเดี๋ยวสิเริ่มช่วงนี้ครับผม ใกล้ที่เวลาเริ่มแล้ว เดี๋ยวสักครู่เสียเบิ่งนะครับเนาะพาไปเบิ่งจักหน่อยนึงครับผม อันนี้เป็นเสียงลำตังหวาย นี่ ตังหวายนี่เป็นกลอนของประจำตำบลเจียดครับเพิ่นมาเปิดอยู่ เขมราฐทุกเสาร์เป็นบางเสาร์ครับคันมีงานใหญ่ๆเพิ่นสิมีการเปิด ลำตังหวายชุดนี้เป็นต้นตำรับลำตังหวาย อยู่บ้านเกียรติตำบลเกียรติอำเภอเขมราฐครับ ตังหวายนี่คืออาจารย์ประดิษฐ์แก้วชินนำมาจากฝั่งลาว มาประดิษฐ์เข้าให้มันเข้าทางอีสานบ้านเฮาเป็นการล่ำถวาย แขกบ้านแขกเมืองหรือว่าถวายเจ้าปู่ตา นะเจ้าพ่อหลักเมืองครับเอาไปเบิ่งจักหน่อยนึงครับผม แล้วเจเด้อข้าวเดียว พาไปเบิ่งจักข้าวครับผม หน่อยหนึ่งนะครับเนาะ ลำตังหวายนะครับผมแป๊บหนึ่งครับ แต่ว่า เป็นผู้สาวเขมราฐครับ เป็นเพียงแค่เปิดแผ่นของตำบลเจียดซื่อๆครับผม กรณีของคุณบุญมีสาริกาโอ้ยบุญมีเกษียณเป็นคนล่ำครับผมกรณีนะครับ
เอ้ยสาธุยอ นอเล่นฟอนนอไว้องนอผู้เรื่อง
โอ้ผู้สาวหลาย
พระพินอเนเจ้าผู้ได้ยังน้อยโอสาเทียน เมียคนงามเอ้ยผู้ใครของน้องมีนา ผู้งามละของน้องมีเอ้ย
หลานสาว หลานสาว คนไหนยิ้มดีเว้ย เจ้าก็ยิ้มดีแท้ เจ้าก็ยิ้มดีแท้ ยิ้มเก่ง ยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม
จะลงเว้นเอาไว้ ให้เฮานอสิได้จื่อ ถือเป็นฮีตนอแม่นบอกไว้ ให้หลานได้สืบต่อไป นอไทยเฮานอ ผู้งามหล่าของน้องเอ๋ย ใช่เอ๋ย ขอสมพรนอแม่นไปให้ ของชาวไทยนอทุกหมู่เหล่า ขอให้พวกนอแม่นหมู่เจ้า ยืนมั่นเด้อหมื่นหมื่นปี นอไทยเฮานอ ผู้งามหล่าของน้องมีนา